วาเลนไทน์นี้ถึงเราจะไม่มีใครแต่เราก็ยังมีของเล่นค่ะ แล้ววันนี้มาเล่นของเล่นกับมาม่ากันนะ เราจะมาเปิดร้านเค้กของ Licca จังหวานๆต้อนรับวาเลนไทน์แบบนี้เลยค่ะ ถ้าใครยังจำกันได้ นี่ก็คือเซต Licca จังร้านขนมหวานที่มาม่าซื้อมาจากประเทศญี่ปุ่น ซื้อมานานมากๆเลยวันนี้ได้ฤกษ์ดีแล้วนะคะ ก็จะเอามา unbox นะคะ แล้วก็เล่นให้ทุกๆคนดูเลย เราก็แต่งตัวให้ Licca จังเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องน่ารักแล้วก็หวานมากๆเลย ชุดก็น่ารักสุดๆเลยค่ะ เป็นชุดแม่ครัวร้านขนมหวาน แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะตัวของเล่นที่เป็นร้านขนมหวานกันนะคะ แกะเลยก็จะมีอุปกรณ์มาให้เยอะแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีคู่มือมาให้ดูด้วยนะ มีแบบเค้กให้ดูด้วยค่ะ จะบอกว่าตื่นเต้นมากๆเลยอ่ะ ไม่ได้แกะของเล่นใหม่มานานมากเลยนะ จะบอกว่า engagement อ่ะของช่องมาม่ามันน้อยมากๆ ลงไปก็คือไม่มีคนดูคลิปเลยทำให้รู้สึกไม่อยากทำคลิปค่ะ ก็เลยไม่ได้ทำมานานมากๆเลย แต่ว่าวันนี้อยากแกะจริงๆค่ะ มีคนดูหรือว่าไม่มีคนดูก็ไม่เป็นไรแล้วแหละ เพราะว่าเรายังมีของเล่นที่ต้องแกะค่ะ และนี่ก็จะเป็นของตกแต่งเค้กต่างๆ ที่เราต้องจัดใส่ลิ้นชักนะคะ และเรามาทำเค้กกันเลย เริ่มจากเอาเค้กใส่ลงไปในเตาอบกดขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็จะมีถาดให้เราเอาเค้กออกมาแบบนี้ด้วยค่ะทุกคน นี่น้อง Licca มาแล้วนะคะ แล้วเรามาตกแต่งเค้กอันแรกกันเลยค่ะ เค้กอันแรกเราจะใช้วิปปิ้งครีมสีม่วงสลับกับสีขาวแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆบีบวิปปิ้งครีมแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ เสร็จแล้วตรงกลางนะคะทุกคน เราก็จะใส่อะไรที่พิเศษมากๆ นั่นก็คือเจ้าหญิงแบบนี้เลยค่ะ ก็จะเสร็จแล้วนะคะสำหรับเค้กอันแรก น่ารักฝุดๆไปเลย แล้วหลังจากนี้ก็จะทำเค้กอันต่อไปค่ะ เป็นเค้กกระต่ายนะคะ ที่ใส่ดอกกุหลาบเข้าไปด้วย และถัดมาเป็นเค้กช็อกโกแลตนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ดีค่ะ ใส่ดอกไม้ตกแต่งซะด้วย และอันนี้นะคะ เราจะทำเป็นเค้กยูนิคอร์นนั่นเอง นี่นะคะ ก็ใส่วิปปิ้งครีมสีขาวนะคะ แล้วก็จะใส่สตรอเบอรี่สดด้วยทุกคนน่ารักมากๆ และอันสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นเค้กหมีสีฟ้าสดใสค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้มาม่าบ้างนะคะ ขอบคุณค่ะ